สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ใหม่และเก่าแล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนครับ ผมอาจารย์ลุงครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา ร้อยล้านครับผมนะนี้ พามาดูนะครับ การทำกำแพงบ้านนะครับ ต้องดูอะไรบ้างนะครับ การทำกำแพงนะครับ การทำกำแพงบ้านเนี่ยมันจะทำได้อยู่ สองแบบนะครับ ก็คือแบบก่ออิฐแบบนี้นะเขาเรียกว่าก่อก่ออิฐเอานะครับ หรือแบบที่สองกำแพงแบบสำเร็จนะครับ ก็คือ เขาก็จะมีพวกเสาพวกนี้ก็จะเป็นเสาสำเร็จรูปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีร่องนะครับ แล้วก็เอาแผ่นพื้นสำเร็จมาเสียบลง แล้วก็ ทับหลังก็จะเป็นทับหลังสำเร็จนะครับ ก็เลือกเอาว่าของเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนเราก็จัดไปนะครับ แต่ของอาจารย์ ชอบสไตล์แบบนี้นะเราก็จัดมาส่วนต้นทุนไม่ได้ต่างกันนะครับ เราก็เลย มาเอาแบบนี้ ทีเนี้ย แบบนี้เนี่ยนะมันสามารถทำได้อยู่สองแบบอีกนะครับ แบบคานลอยอ่าเห็นไหมอันเนี้ยแบบคานลอยนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับก็คือแบบคาน ลงไปในพื้นนะครับ ที่อาจารย์เคยทำนะครับสมมติว่าถ้าเป็นแบบคานลอยแบบนี้อ่านี่นะเนี่ยเขาเรียกว่าแบบคานลอยนะครับคานลอยก็คือนะครับคานตรงเนี้ยนะครับจะนะครับโชว์อยู่ที่โชว์อยู่ที่พื้นนะโชว์อยู่ที่พื้น อ่าพื้นถนนของอาจารย์เนี่ยมันจะอยู่ ระดับนี้อ่าอาจารย์วัดมาแล้วมันจะอยู่ระดับนี้ฉะนั้นตัวนี้คานตัวเนี้ยมันจะโผล่อยู่บน บนถนนนะครับแบบนี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือเวลาน้ำไหลลงมาเจอตรงนี้นะครับมันก็จะไหลไปเลยนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีนะครับทีนี้อีกข้อดีหนึ่งมันจะสวยเวลาเราจับเสี้ยมนะครับแล้วก็มามันหูมันจะเป็นแบบเหมือนกับมีมิตินะครับก็คืออันนี้นะครับทีนี้ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือคานตัวเนี้ยจะจมนะครับจะจมอยู่ที่พื้นนะครับอ่าเนี่ยสมมุติว่าอันเนี้ยจมอยู่ที่พื้นนะครับอันนี้ถนนมันมาอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เวลามีน้ำไหลมามันก็เป็นครับมาเข้าซอกตรงนี้นะครับแล้วก็ไหลมามันก็จะเหมือนกับติดซอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าเห็นไหมมันจะมาติดซอกนะครับเพราะว่าถนนของเรามันอยู่ระดับนี้ใช่ไหมเพราะคานเราจมมันก็น้ำก็จะมาติดซอกตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับ เว้นแต่ว่าของเราจะ ชอบแบบไหนก็จัดไปนะครับ โครงการหนึ่งโครงการสองอาจารย์ก็คือเป็นคานจมนะครับแล้วทีนี้น้ำมันชอบไปขังอยู่ตามมุมนะครับเฟสนี้อาจารย์เลยมาปรับปรุงก็คือเป็นคานลอยขึ้นมานะครับอ่าอันเนี้ยนะครับเราก็เลือกเอาทีนี้เรามาดูว่า เราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับอันดับแรกของอาจารย์อาจารย์จะดูนะครับ ระดับเลยนะครับคือตอนที่เขาเทเสาเนี่ยนะ มันจะต้องตรงไปเลยนะอ่าอาจารย์ก็มาดูจับแนวดิ่งนะครับคือเสาทุกต้นจะต้องตรงกันนะครับแล้วก็ เห็นไหมเวลาเขาก่ออันเนี้ยถือว่าช่างเนี่ยก่อได้สวยงามมากนะครับ ตรงกันหมดเลยอ่า ถ้าตรงไหนไม่ตรงอาจารย์ให้รื้อใหม่นะ ฉะนั้นช่างคนนี้เขาฝีมือเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป๊ะมากนะครับ ชุดนี้คัดสรรมา <laughs> อย่างดีนะเขาละเอียดมากนะครับอ่าอันนี้ก็คืออันดับแรกที่เราจะต้องดูคือ ต้องได้ตรงต้องได้ระดับกันอ่าทีนี้อันที่สอง เวลาเขาก่อมานะครับ ทีนี้สมมติว่าถ้าความตรงขอขยายอีกทีหนึ่งคานเนี่ยเห็นไหมของอาจารย์เนี่ยนะถ้าเขาตรงเนี่ยเขาเทคานเนี่ยมันได้ระดับปุ๊บเนี่ยเวลาเขาก่อไปนะครับ มันจะมีปูนอยู่ชั้นล่างนะครับบางคนก็ก็เรียกว่าปูนปรับระดับนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าคานไม่ตรงนะครับปูนตรงเนี้ยชั้นล่างจะเป็นปูนปรับระดับให้มันตรงนะครับแต่ช่างชุดนี้นะครับไม่ต้องปรับระดับยากเลยนะเพราะว่าเขาทำเป๊ะ มาตั้งแต่ เข้าแบบแล้วก็เทคานเลยนะครับแล้วก็อันต่อมาอันที่สอง สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ เราจะต้องมีเหล็กนะครับเหล็กฝาก อ่าก็คือสมมติว่าก่อขึ้นมานะครับ ของอาจารย์เนี่ยก็คือก่อขึ้นมา ยี่สิบเซนเนี่ยอาจารย์จะมีเหล็กฝากหนึ่งอัน สองอันสามอันสี่อันห้าอันครับ คืออาจารย์จะให้เขาเนี่ย เอาเหล็กเสียบทั้งหมดเลยเพื่อป้องกันการแตกร้าวของโซนนี้นะครับ ฉะนั้นต้องยึดไว้นะครับอันนี้นะครับต้องยึดไว้หมดเลยนะครับ อันนี้ ทีนี้หน้าเสานะครับ หน้าเสาตรงนี้ของอาจารย์เวลาเทออกมาแล้วเนี่ย จับเชื่อมจับอะไรมาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าหกนะครับจะเป็นหน้าหกทีนี้ ถ้าจะให้ดีนะครับ ทับหลังตรงนี้ ต้องให้เป็นหน้าเดียวกับเสามันจะสวย นะแต่ถ้าเกิดว่า บางคน คานทับหลังอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวนี้ประมาณสักสี่นิ้วห้านิ้วนะครับ ก็จัดไปนะครับแต่ของอาจารย์เฟสนี้คานตัวนี้กับทับหลังตัวนี้นะ ถ้าเป็นหน้าเดียวกันเนี่ยจะสวยนะครับอาจารย์ก็เลยจัดมาให้เป็นหน้าเดียวกันนะครับแล้วก็ทำไมจะต้องให้เป็นหน้าเดียวกันหนึ่งเหล็กนะครับที่วางอยู่ตรงคานตรงนี้อาจารย์ก็จะใช้เหล็กแบบเนี้ยสี่เส้นวางไปตรงนี้นะเพราะว่า กลัวว่าแถวเนี้ยมันจะชอบร้าวนะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยจัดมาแบบว่าให้เต็มเหนียวหน่อย แล้วช่วงที่ เขายึดตรงนี้นะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะฝากเหล็กไม่ฝากเหล็กใช่ไหมครับบางคนเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมาเฝ้าทุกวันฉะนั้น อันดับแรกเลย เห็นไหมฮะ ช่างเนี่ยครับเขาจะขีดไว้เลยอ่าเขาจะวัดมาวัดมาแล้วนี่เห็นไหมเขาจะวัดจะวัดเลยเนี่ย แล้วเขาจะเจาะนะครับเจาะไว้ทุกรูเลยครับ เพราะว่าเขาตีแนวให้มันตรงกันเขาจะเจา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 ะไว้หมดเลย อ่าแต่ถ้า อ่า บางคนบอกว่าเดี๋ยวครับผมใส่ให้ไม่เจาะก็มีแล้วเราก็เป็นไงครับ ใครจะมีเวลามานั่งเฝ้าได้ทั้งวันใช่ไหมครับเราก็เลยต้องเจาะเจาะเจาะนี่ครับอันนี้เห็นไหมเนี่ยฉะนั้นตัวเนี้ยเหล็กของอาจารย์จะนะครับเสียบนะทุกอันเลยนี่เห็นไหมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับสามสิบเซนนะครับเขาก็จะเจาะเข้าไปนะครับประมาณสองนิ้วแล้วก็โผล่ออกมาอีกเห็นไหม เนี่ยเขาจะเสียบอยู่ประมาณนี้ อ่าฉะนั้นนะครับสิ่งนี้แหละที่ที่อาจารย์จะต้องดูนะครับก็คือตรงแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ก็จัดมาแบบนี้อ่าฉะนั้นของพวกเราก็ไปเลือกเอาว่าพวกเราจะใช้ เสาแบบไหน แบบสำเร็จรูป หรือแบบทำเองอ่าถ้าแบบทำเอง จะเป็นคานลอยหรือ จะเป็นคานจม ส่วนความสูงนะครับฝากไว้อีกนิดนึงความสูงเนี่ยให้เรา วัดจากที่เรายืน อาจารย์ที่อาจารย์ใช้เลยคือไม่เกินเมตรห้าสิบเซนหรือเมตรหกสิบเซนนะถ้าเมตรหกถ้าเกินกว่านั้นบ้านเราจะดูทึบนะดูอึดอัด นะครับ แต่ถ้าเตี้ยกว่านั้น กลายเป็นว่าบ้านเราดูแล้วไม่ปลอดภัย ฉะนั้นมันเลยเอาอยู่ค่ากลางๆส่วนมากเขาจะอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบหรือเมตรหกสิบเนี่ยไม่เกินนี้นะแต่ของอาจารย์ก็คือเอาเมตรห้าสิบนะอยู่ระดับประมาณสายตาหรือบังสายตานิดๆนะประมาณนี้ก็เราก็เลือกเอานะ